นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่ เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาที่ วัดเต่าทองหรือชื่อเดิมว่าวัด ตาโมม วัดเต่าทองนะครับเป็นวัด เก่าแก่โบราณนะครับตั้งอยู่ที่บริเวณ บ้านตาโมม ปรากฏชื่อในเอกสารเป็นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2297 ซึ่งมีการ ผูก พัทธสีมาเป็นครั้งแรกตรงกับสมัย สมเด็จพระเจ้าเอกทัตแห่งกรุงศรีอยุธยา นักโบราณคดี สันนิษฐานว่า ชาวบ้านตะโมม เป็นคนอพยพมาจากแขวงจำปาสักสมัย นั้นซึ่งเป็น สมัยที่เกิดโรคระบาด วัดเต่าทองได้รับ อนุญาต ครั้งแรกเป็น วัดนะครับเมื่อปี 2300 ซึ่งเป็นสมัย เจ้าเมืองสุรินทร์คนแรก มี ญาติโยมที่ดูแลอุปถาก จำนวน 12 หมู่บ้านด้วยกัน เช่นบ้านตาโมม บ้านสนบ้านโคกขยูง บ้านโพนชัย บ้านระโยง บ้านพังราง บ้านสกาดบ้านหลัก บ้านโคกระหาร บ้านโคกสวายและบ้านไผ่ ระยะหลังชาวบ้าน ได้จัดตั้งวัดมากขึ้น จึงเหลือแค่สองหมู่บ้านคือบ้านสน บ้านตะโมม ต่อมา ชาวบ้านได้ตั้งวัด สุวรรณรารามบำรุง จึง เหลือเพียง แต่บ้านตะโมม ดูแลวัด ปีพ.ศ. 2454 ตรงกับสมัยสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย
ซึ่งเป็นปราสาทโบราณที่ก่อตั้งขึ้นก่อนบ้านแห่งนี้
รัชกาลที่สอง
และก็เป็นที่สักการะบูชาของชุมชนนะครับตั้งแต่สมัยพระเจ้าไทยวรมันที่หนึ่งนะครับ
วัดเต่าทอง
จะสวยงามแค่ไหน
มีการบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่
ชาครับผม
อันนี้คืออะไรครับอาหารชาญ
คาถาบูชาพญาเต่าทอง
มีการเผา
ซึ่ง
ต้นไม้เป็น
อิฐ
เป็นที่
ลักษณะเหมือน
ก่อกำแพง
สักการะบูชาสร้างเมื่อวันที่ 1 มกราคม
โบสถ์ขึ้น
พ.ศ.
มีการ
2561 นะครับ 2561 วันนี้ก็ลองเอาไปลงทุนกันดูเผื่อมีโชคนะครับผม
บูรณะ พระธาตุ สร้างหอระฆัง สร้างโบสถ์ ขุดสระน้ำ
ที่หนึ่งจะจริงแท้แค่ไหนนั่นเป็นเพียงตำนานเล่าขานเพราะผมเกิดไม่ทันนะครับ
และมีการย้าย
เมื่อเขาบอกมาผมก็เลยต้องบอกพี่ต่อจะพามาชมภาพบรรยากาศ
ป่าช้า จากทิศตะวัน
ซึ่งชาวบ้านนับถือ
ตก บ้านสกาด
นะครับชาวบ้านในนี้นับถือนะครับ ก็คือเต่าทองที่ศักดิ์สิทธิ์
มาไว้ที่ทิศตะวันออกบ้านตาโม ทำให้ครบองค์ประกอบของการ สร้างวัด
ครับเลขอะไรครับกระเด็นเข้าไปเลยนะฮะ
ซึ่ง
13 นะ
มีการฉลองอุโบสถ
นะครับก็ได้นะครับ
หลังใหม่
ขออะไรก็ได้นั้นส่วนมาก
และ ผูก
เขา
พัทธสีมาในปี 2458
ชาวบ้านบอกว่าคนที่อื่นส่วนมากมาจะได้ ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปเก่า ที่ชาวบ้านสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นตะเคียนที่เพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อ2
และมีการผูกซ้ำ
อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็
อีก และมีการผูกซ้ำ
ส่งน้ำพระ ตามพิธี
อีกในปี 2485
ของไทยเรานะแต่ว่าปีนี้ผมได้มาที่วัด
นะครับเดินทางมาที่บ้านเต่าทองนะครับแล้ววันนี้ก็พามาชม
เปลี่ยนใบเสมา จาก
ภาพบรรยากาศนะครับปราสาท
หินเป็นปูน มีการเปลี่ยนชื่อวัด ตาโมม เป็นวัดเต่าทอง มีการสร้างหอระฆัง ในปี 2539 และปี 2548 ชาวบ้านตาโมม ทั้งสองหมู่บ้าน มีมติก่อสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ แทนหลังเดิม ซึ่งการก่อสร้าง แล้วเสร็จสมบูรณ์ในปี 2558
ศักดิ์สิทธิ์เป็นพระพุทธรูปเก่าที่ชาวบ้านสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นตะเคียนที่เพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับเราก็
ใช้ทุนทรัพย์ก่อสร้างทั้งสิ้น รวม
เดี๋ยวมีพระพิฆเนศ
8,250,950 บาท ซึ่งมีพระอธิการพล
08พี่
อังสุกาโร เป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่ ปี 2544 จนถึงปัจจุบัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก็ขอสวัสดี